เราก็มาถึงแล้วนะคะ ริมตลิ่งคาเฟ่ค่ะ ที่ตำบลอ่าอำเภอค่ะอำเภอบางปะหันนะคะ <laughs> มีต้นแอปเปิลด้วยนะคะแอปเปิลค่ะแอปเปิลสีแดงค่ะ มีชายหนุ่มมาเก็บแอปเปิลให้เราด้วยนะคะ สวัสดีหนุ่มชายหนุ่มค่ะ มาทำอะไรคะ
โอ้ดี ดูบรรยากาศริมตลิ่งเนี่ย
เอออันนี้เป็นแม่น้ำอะไรคะ
แม่น้ำลพบุรีนะ
แม่น้ำลพบุรี เอ๊ะทำไมคุณก็อะไรก็จะติดลพบุรีไปหมดเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้ป้าเก๋จะพามาดูบรรยากาศนะคะ นี่เลยลุงโอเรามานอนเต็นท์กันดีไหม
อืม
นี่บรรยากาศริมตลิ่งนะคะ ถ้าจะเป็นฝรั่งนะชาวต่างชาติก็ต้องนั่งโต๊ะ
ชอบเลย
โต๊ะตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า
คนไทยต้องเข้าห้อง
ห้องแอร์โอเคลุงโอก็ต้องไปห้องแอร์นะคะค่ะ ป้าเก๋อยากนอนเตียงเอยอยากนอนเปลอะ
โอ้ริมตลิ่งจริง
ใช่ไหมเห็นไหมดูบรรยากาศกันเลยนะคะ อืม แบบโรแมนติกเงียบๆนะคะ เออ นี่ด้านนี้ อ่ะลุงโอเลือกเลยค่ะเอาทำเลไหน บรรยากาศโดยรอบนะคะมีที่ถ่ายภาพเช็คอินมากมายค่ะ รับรองเลยค่ะมาแล้วถูกใจนะคะค่ะด้านนี้ก็จะเป็นเปลค่ะมีเปลให้นอนเล่นนะคะโอ้โหขอบอกเลยว่าฟินมากค่ะ ไม่ไกลนะคะขับรถมาไม่ไกลจากกรุงเทพนะคะประมาณหกสิบกว่ากิโลนะคะแต่ป้าเก๋อยู่แถวนี้ก็ประมาณยี่สิบหกกิโลเองนะคะไม่ไกลจากบ้านค่ะค่ะมาแล้วก็ติดใจค่ะอากาศสบายๆนะคะตอนนี้ก็เวลา สิบเอ็ดโมงกว่าๆนะคะ ค่ะมาทานอาหารกลางวันกันจ้า ด้านในก็มีห้องแอร์นะคะ ด้านหน้านะคะก็มีมุมถ่ายรูปนะคะ จุดเช็คอินมากมายค่ะสำหรับคนชอบถ่ายรูปนะคะป้าเก๋ว่าไม่พลาดร้านนี้นะคะริมตลิ่งบางปะหันค่ะเห็นไหมสวยมากค่ะบรรยากาศในร้านนะคะเหมือนกับเราอยู่ในสวนเลยค่ะ นี่ต้นมะม่วงนะคะ มะม่วงดกมากเลย มีผลมะม่วงนะคะนี่ผลจริงค่ะไม่ใช่ผลปลอมนะคะ นี่ เหมือนเดือนเก้าค่ะ นะ เหมือนมะม่วงเดือนเก้า บรรยากาศในร้านค่ะนี่ น่ารักน่ารักธรรมชาติโรแมนติกค่ะข้างในเป็นห้องแอร์นะคะ
เอาเห็นดิ
นี่มีมุมถ่ายรูปมีช่างต้องตัวเล็กด้วยนี่ เราก็อยู่ด้านล่างนะคะ ริมตลิ่งค่ะ อาหารมาแล้วจ้ะ ป้าเก๋สั่งต้มโค้งค่ะ แล้วก็ น้ำพริกปลาทูแบบบ้านๆเลยนะคะ อืม เปิดผ้าอบดู ว้าว เดี๋ยวรอข้าว ข้าวยังไม่มา จานมาแล้วอะ มาทานอาหารริมเขื่อนกัน เอ๊ะ ริมตลิ่งกันค่ะ ดูจ้ะ ลองกันนะคะ ปลาทู ต้องชิมรสชาตินะคะว่าเป็นปลาทูมันหรือเปล่า ตายเพื่อนเรา อืม ปลาทูมันค่ะ อร่อย รสชาติเป็นไงคะลุงโอ เขาบอกว่าน้ำพริกกะปิแบบบ้านๆเลยนะ อร่อยค่ะ ทานข้าวกินกับบรรยากาศใช่ไหมคะ ด้านล่างริมตลิ่งนะคะ เขาก็จะปลูกดอกหญ้าค่ะ ที่เขาเอามาแต่งสีสันนะคะ สวยงามค่ะ บ้านอยู่ในสวน มีมะม่วงด้วยจ้า ของแท้นะคะ ของแท้ค่ะ บรรยากาศนะคะ ธรรมชาติมากๆค่ะ มีเสียงนกร้องนะคะ มีแม่น้ำค่ะ ร้านเปิดนะคะ เก้าโมงนะคะ ปิด หนึ่งทุ่มค่ะ จะมีดนตรีเล่นนะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะ เลือกเวลาสถานที่มาได้เลยนะคะ ขอแนะนำเลยค่ะ บางปะหัน ทานอาหารเสร็จนะคะ อิ่มและอร่อยได้บรรยากาศดีนะคะ ป้าเก๋ขอแนะนำเลยนะคะ ริมตลิ่งคาเฟ่นะคะ ที่อำเภอบางปะหันค่ะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเก๋ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ